ฉลองค่ะ ฉลอง ฉลองคลิปที่สิบคลิปที่สิบทำวิดีโอมาได้สิบคลิปแล้ว วันนี้เราต้องมาฉลอง ฉลองกันหน่อย วันนี้จะมานำเสนอ การถูพื้น ที่สะอาด สะอาดอย่างไร มาดูกันเลย นี่นะคะ ไม้ถูพื้น อุปกรณ์สองสองอันสองอันนะคะ นี่นะคะ ไม้ถูพื้นสองอันนะคะ แล้วก็ น้ำยาปรับผ้านุ่ม กระมังกระมัง กระมังค่ะกระมังนี่กระมัง ใส่น้ำด้วยใส่น้ำด้วย แล้วก็ เอาน้ำยาปรับผ้านุ่มเทไปเลย จืด นี่นะคะ น้ำยาปรับผ้านุ่มเท เทได้ยินเสียงน้ำไหมคะเนี่ย น้ำ นี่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  น้ำไม้ ม็อบนะจุ่มไปเลย แล้วก็ถูไปเลยค่ะ ถูพื้นนี้นะ จะได้กลิ่นหอม พื้นก็จะสะอาด กลิ่นก็หอม ขี้ฝุ่นจะไม่ค่อยเกาะ ถ้าเราใช้น้ำยาปรับผ้านุ่ม ถูไปด้วยเนี่ย ขี้ฝุ่นจะดูแบบไม่ค่อยมาเกาะ จะดูสะอาดอะค่ะ ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่ม มาผสมน้ำ แล้วก็นำไปถูพื้นเนี่ย จะทำให้พื้นเงางาม พื้นสะอาด ห้องสะอาด แบบว่าได้กลิ่นนะกลิ่นกลิ่นหอมมันมันเป็นสัญลักษณ์ของความสะอาดด้วยอะไร วันหนึ่งถูสองรอบเลยนะ เพราะว่า มันชอบชอบกลิ่นชอบกลิ่นหอมอะชอบกลิ่นหอม ถึงอยากจะแบบเอามาบอกเพื่อนๆ สูงวัยทำงานเนี่ย วัยแบบขนาดยูเนี่ย บางทีมันก็เหมือนคนขี้เกียจนะ ไม่ใช่ว่าจะขยัน เพราะเรา ก็ ไม่อยากจะพูดเรื่องอายุมากนะ ไม่อยากจะพูดบ่อย ไม่อยากจะพูดบ่อย ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกด subscribe กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ